ความเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมาเร็ว
เออ
กระทบเร็วกระทบแรงและมันไปเร็วใครก็ตามที่คิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิมอันนี้
ครับ อืม
impossible เลย ชีวิตวิถีใหม่เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกองทุน
อืม
มันเกี่ยวสิเพราะว่าเราก็ต้องรายงานสภาพความเปลี่ยนแปลงของโลกสังคมและสื่อนี้ให้คนได้ตระหนักรู้ มีหลายคนนะอันนี้ขอพูดตรงนี้เลย
ครับ
พยายามที่จะปลีกวิเวกไงฉันทำมาหากินของฉันฉันไม่สนใจโลกภายนอกฉันไม่เปิดรับสื่อ
อ้อๆครับ
วันดีคืนดีกลายเป็น เหยื่อของแก๊ง
อืม
มิจฉาชีพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ก้าวเปลี่ยนโลกกับผมก้าววรเกตนิมมาครับรายการที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมไทยจากผู้คนหลากหลายอาชีพที่เขาต้องปรับตัวเปลี่ยนแปลงกับสภาพสังคมที่มันเปลี่ยนไปครับในช่วงที่ผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นและกระทบต่อวิถีชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆครับก้าวจะพาทุกคนไปพูดคุยกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่งเขาอยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังคอยที่จะเฝ้าระวังสะกิดเตือนและก็เผยแพร่ข้อมูลสื่อปลอดภัยให้กับประชาชนในสังคมไปพบกับเขากันครับ และตอนนี้นะครับก้าวก็อยู่กับดร.ธนกร ศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับสวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับก้าวครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ที่ได้มาเจอกันผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดูรายการของเรามาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ต่อไปเราจะต้องเตรียมพร้อมยังไงรับมือยังไงกับชีวิตวิถีใหม่หรือว่า next normal ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันถึงเรื่องนั้นครับผมอยากรู้มากๆเลยว่าผมเดินเข้ามาในตึกวันนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ภารกิจบทบาทหลักหน้าที่ของที่นี่เราดูแลเรื่องอะไรครับ
ครับ ครับ ครับดูแลให้คนได้เข้าถึงสื่อ ที่จะเป็นประโยชน์กับชีวิตเป็นประโยชน์กับสังคม เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นอย่างที่ ก้าวเปิดประเด็นไว้ว่าชีวิตวิถีใหม่เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับกองทุน มันเกี่ยวสิเพราะว่าเราก็ต้องรายงานสภาพความเปลี่ยนแปลงของโลกสังคมและสื่อนี้ให้คนได้ตระหนักรู้
ครับ
จะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องทีนี้ก็กลับมาถึงภาพรวมของกองทุนก่อนกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จริงๆง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยคือหนึ่งทุกวันนี้ทุกคนเป็นสื่อ
ครับ
และสื่อที่เนื้อหาไม่เหมาะสมสื่อร้ายสื่อไม่ดีทั้งหลายเนี่ยเยอะมากเลย กองทุนก็เห็นว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา จะต้องทำยังไงให้ไปยันให้ได้ไปทำให้บรรเทาเบาบางลงให้คนรู้เท่าทัน คือไปแก้ที่ปัญหาที่ต้นทางนี่ยากมากนะทุกวันนี้
ใช่
มันยากจริงนะหลายเรื่องอาจจะต้องแก้ไปที่สาเหตุแต่ในบริบทของประเทศไทยเนี่ยการที่จะไปบอกว่าอันนั้นนำเสนออันนี้ไม่ควรนำเสนอยากมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือว่าเราก็มาฉีดวัคซีน
นะ
ให้กับประชาชนคนไทยเวลาจะเปิดรับสื่อนี่ให้มีวัคซีนหน่อยวัคซีนที่ว่าก็เป็นวัคซีนทางปัญญา
ครับ ครับ
คือให้มีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ นะครับไม่ตกเป็นเหยื่อ เราก็อยากสร้างทางเลือกให้กับผู้คนว่า สามารถที่จะมีสื่อดีๆนะครับให้เลือกเปิดรับได้มากขึ้นสื่อดีๆคืออะไรนะครับเราไม่ต้องเอานิยามเป๊ะๆก็ได้แต่ว่าทำให้เรายิ้มได้ <laughs> นะไม่ใช่รับปุ๊บเนี่ยโอ้โหหน้านิ้วคิ้วขบวด
รู้สึกเครียดขึ้นมาทันที
เครียดปื๊ดเลยนะจะต้องเอากลับเอาคืนอย่างนี้
ครับ
ก็ยากทำให้คนรักกันเนี่ยก็นอกจากรักตัวเองทำให้คนรักกันคนท้อแท้เนี่ยต้องการให้มีแรงบันดาลใจนะรู้สึกว่าชีวิตมันไปต่อไม่ไหวแต่รับสื่อปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องลุกขึ้นอ่ะมีคนที่แย่กว่าเราอีกเยอะเพราะหน้าที่เราคือทำให้คนเนี่ยรู้เท่าทันสื่อมีทักษะในการที่จะเปิดรับสื่อในหลากหลายรูปแบบได้เพราะเราห้ามไม่ให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันไหลมาหาเราได้
ครับ
แต่เราสามารถที่จะเตรียมความพร้อมให้เราเป็นคนที่รู้จักวิเคราะห์รู้จักแยกแยะรู้ว่าอันไหนควรเชื่ออันไหนไม่ควรเชื่ออันไหนแชร์ได้อันไหนที่จะต้องตรวจสอบก่อนอย่างนี้เป็นต้นและก็สุดท้ายก็คือว่าภารกิจแบบนี้ลดสื่อร้ายขยายสื่อดีเนี่ยเราต้องการให้ทุกคนโดยเฉพาะท่านผู้ชมที่
ครับ
ฟังรายการเราอยู่ดูรายการเราอยู่เนี่ยมีส่วนร่วมในภารกิจอันนี้
ครับ
นะครับท่านถ้ารู้จักกองทุนแล้วก็สื่อไอ้นี่ข่าวนี่มัน fake news นะไม่แชร์อันนี้แสดงว่าเป็นสมาชิกเราแล้วนะมีจิตวิญญาณร่วมกับเราแล้ว
นั่นคือปณิธานและหน้าที่หลักเลยของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับเราได้รู้จักกันไปแล้วและผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกเพียงแค่คุณเนี่ยขยายสื่อดีและก็ลดสื่อร้ายแค่นี้ก็เป็นสมาชิกด้วยกันได้แล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าในปัจจุบันนี้สังคมมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยถ้าเกิดว่าในฐานะที่กองทุนสื่อเองก็ถือเป็นอีกหนึ่งสื่อเหมือนกันเนาะที่เราพยายามจะลดสื่อร้ายขยายสื่อดีให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ
ในตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาครับพี่เล็ก ถ้าเกิดว่าจะมองแล้วว่าสังคมไทยมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนในแต่ละด้านครับ
เปลี่ยนแปลงไปอย่างมโหฬารเลย มีตั้งแต่ว่าโลกที่เปลี่ยนเนี่ยวันนี้ระบบการแพทย์เปลี่ยน ซึ่งเราไม่มีเวลาลงเนาะเราจะเอาแต่เฉพาะเรื่องของสื่อก่อนนะระบบโลจิสติกเปลี่ยนนะต่อไปก็โดรนสั่งพิซซ่าเนี่ยก็มาหย่อนหน้าบ้านเลยนะครับไม่ต้องจราจรติดขัด
ครับ <laughs> ครับ
การแพทย์เนี่ยเดี๋ยวนี้ผ่าตัดทางไกลนี่ทำได้แล้วนะครับใช้ robotic ใช้
ครับ
robot นะครับเรื่องของ ระบบการเรียนการสอนเนี่ยวันนี้เนี่ยผมคิดว่ามหาวิทยาลัยหรือสถาบันการศึกษาในระบบเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างขนาดใหญ่ เพราะไม่งั้นเนี่ยจะตามคนรุ่นใหม่ไม่ทัน คือมันมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเร็วมากเลย
ครับ
เราย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เกิดภูมิทัศน์ของสื่อเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างขนาดอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
ครับ
เราเกิดสิ่งที่เรียกว่าเทคโนโลยี disruption
ครับ
media disruption
อืม
นะครับสื่อที่เคยเป็นสื่อดั้งเดิม เคยเป็นช่องทางหลักนะครับโอ้วันหนึ่งเนี่ยปรับตัวไม่ได้เลยเอ๊ะทำไมคนไม่ดูเราคนไปดูสื่อออนไลน์สื่อสังคมออนไลน์นะครับจากคนที่
เออ ครับ
เคยวันดีคืนดี รู้สึกว่ารอแต่รับอย่างเดียวเพราะสื่อมันมาช่องทางเดียว กลายเป็นคนที่มีเครื่องมืออยู่ในมือ
ครับ
อยากจะสร้างคอนเทนต์อะไรขึ้นมาก็สร้างได้
เออ ทุกอย่างมันไม่มีกฎเกณฑ์ไปหมดเลยนะฮะ
ถูกต้องว่าทุกคนก็เป็น sender วันนี้ เมื่อทุกคนเป็นสื่อเนี่ยข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่มันไหลมาหาเรามันทะลักยิ่งกว่าน้ำอีก
มหาศาลมากเขาเรียกว่าเหมือนวินาทีต่อวินาทีเลยนะครับ
มหาศาล ถูกต้อง มีหลายคนนะอันนี้ขอพูดตรงนี้เลย
ครับ
พยายามที่จะปลีกวิเวกไงฉันทำมาหากินของฉันฉันไม่สนใจโลกภายนอกฉันไม่เปิดรับสื่อ
อ้อๆครับ
วันดีคืนดีมีอาชีพหน้าที่การงานดีกลายเป็น เหยื่อของแก๊ง
อืม
มิจฉาชีพทางออนไลน์อันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันคือเราไม่เปิดรับสื่อไม่ได้แต่เปิดรับสื่อรับอย่างไรที่จะไม่เป็นเหยื่อความเปลี่ยนแปลงที่ตามมาอีกหลายสิ่งหลายอย่างก็คือตั้งแต่เราเจอโควิด
ครับ
2019 ใช่ไหมครับโลกไม่เหมือนเดิมจริงๆก้าวต้องยอมรับว่าไม่เหมือนเดิมทุกวันนี้ถ้าก้าวเดินลงจากรถปุ๊บเนี่ยนะแม้ว่าเราไม่บังคับให้สวมหน้ากาก
ใช่ครับ เออ
นะครับแต่ว่าเราเดินไปหมู่คนปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราลืมหน้ากากเนี่ยเราขาดความมั่นใจทันทีเลย
ใช่ มันจะรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีเลยตรงนั้น
เรารู้สึกว่าเราต้องกลับไปที่รถแล้วก็เอามันมาสวมอย่างนี้เป็นต้น
ครับ เออ
ผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันลึกนะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงลึกเรื่องอาชีพเนี่ยนะเรื่องธุรกิจนะครับวิถีชีวิตของผู้คนมันยังมีเรื่องของ
ครับ
ผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจนะครับหลายคนก็
อืม
เวลาไม่เคยตกงานมาก่อนมาเจอตกงานอย่างเงี้ย ก็ยากนะก็ยากเหมือนกันนะชีวิตเนี่ยยากเหมือนกัน
ปรับตัวไม่ทันนะ ครับ
อันเนี้ยคือสิ่งที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เห็นว่าโลกมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วมากและความเปลี่ยนแปลงอันเนี้ยก้าว
อืม ครับ
มันกระทบต่อชีวิตของผู้คนทุกคน
อา
ไม่ว่าคุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบก็สุดแท้แต่มันกระทบต่อ
ครับ
ชีวิตของผู้คนทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือว่าเราต้องรับรู้ความเปลี่ยนแปลงอันนี้รับรู้ข้อมูล ข่าวสารอันนี้
ครับ
แล้วก็ต้อง บอกกับตัวเองว่าเราทำแบบเดิมไม่ได้
เออ
ตอนนี้มีคำอยู่สองคำที่เราใช้
ครับ
New normal กับ next normal
อา
นะครับในความหมายของ พี่เองเนี่ยของกองทุนเองเนี่ยทุกคนวันนี้เจอกับ new normal หมด new normal ก็คือผู้มาเยือนซึ่งมันอยู่หน้าบ้านเราแล้ววันนี้แต่ว่าเราจะเดินต่ออย่างไร
อืม
คำว่าเราจะเดินต่ออย่างไรนี่แหละคือ next normal
อา
นะ next normal จะเดินต่ออย่างไรเดินต่ออย่างมีสติเปิดรับข้อมูลข่าวสารอย่างมีสติในเมื่อพื้นที่ของโลกออนไลน์พื้นที่ของสื่อสังคมเนี่ยในโลกออนไลน์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ให้กับทุกคนทำไมเราไม่คิดที่จะสร้างสิ่งดีมีประโยชน์มีคุณค่า
ครับ อืม
มีมูลค่า
ครับ
จากโอกาสอันนี้
เหมือนที่กองทุนสื่อได้บอกไปว่าณตอนนี้เราต้องก้าวไปอีก step หนึ่ง
ใช่
ก็คือตัว next normal ถ้าตัว next normal เราจะขยายภาพให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้คนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับหลักๆแล้วเราต้องให้ความสำคัญกับอะไรครับ สิ่งที่พี่เล็กเล่ามาแล้วผมรู้สึกเห็นด้วยมากๆก็คือความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรานะครับไม่ใช่แค่สังคมเราแต่ว่าเป็นสังคมโลกด้วยซ้ำเรื่องของการลดสื่อร้ายขยายสื่อดีผมชอบแนวคิดนี้มากๆเลยครับเพราะว่าในยุคนี้ทุกๆคนสามารถที่จะเป็น content creator หรือว่าผู้ผลิตสื่อได้แต่มันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าเราผลิตสื่อดีๆออกมาให้กับสังคมนะครับแล้วเราก็จะได้คำนึงถึงคนที่เขารับสื่อด้วยเขาจะได้รับสื่ออย่างปลอดภัยและที่สำคัญสื่อที่ผลิตออกมาน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครอีกหลายๆคนดีกว่าที่เราจะผลิตสื่อร้ายๆออกมาทำลายสังคมครับ
เอาตั้งแต่สิ่งที่เป็นนามธรรมเนาะ
ครับ
สิ่งที่เป็นนามธรรมตั้งแต่วิธีคิด
อืม
วิธีคิดที่ใครก็ตามที่คิดว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเดิมอันนี้ impossible เลย
มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว
ไม่มีทางเลยวิธีคิดวันนี้ที่เราจะต้อง next ต่อไปคือต้องเชื่อว่า ความเปลี่ยนแปลงของโลกณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมาเร็ว
เออ
กระทบเร็วกระทบแรงและมันไปเร็ว
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเป็นวิธีคิดต้องคิดใหม่แล้วปรับวิธีคิดใหม่อันที่สองเนี่ย
อืม
จากวิธีคิดก็มานำมาสู่การกระทำการกระทำเนี่ยมันซ้อมเราแล้วจากโควิด 2019 ตั้งแต่เราต้องรักษาระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยต้องล้างมือ
อะฮะ ครับ อืม
นะต้องตรวจ ATK นะครับแล้วก็ต้องระวังตัวเองอย่างเดียวไม่พอต้องระวังคนอื่นด้วยเนี่ย
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมเป็นบทเรียน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันมากับ next normal ไปมากกว่านั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าคนทำธุรกิจวันนี้ ธุรกิจหลายอย่างเนี่ยมันตายล้มหายตายจากไปเลย
อืม ครับ
มันยากเลยที่จะกลับมาฟื้น นะครับแต่ว่ามัน ในวิกฤตมันก็มีโอกาสมันก็มีธุรกิจใหม่ที่เกิด
อา
นะครับบางคนไม่เคยค้าขายออนไลน์เลยแต่มีพรสวรรค์นะ
ครับ เออ
มาเริ่มมาจับปุ๊บเนี่ยนะกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย
ใช่
โอ้โหทำความมั่งคั่งร่ำรวยโดยที่แบบไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวมาก่อนใช่
แล้ว ทุกทุกวัยเลยนะครับ ยิ่งคนวัยเกษียณหรือผู้สูงวัยบางทีกลับกลายเป็น
ถู
Influencer กลายเป็นคนดังชั่วข้าม
กที่ผ่านมาเราก็มีโครงการเนี่ยจับคนต่างวัยเนี่ย
อืม
มาทำงานร่วมกัน
อา
นะครับเอาน้องๆคนรุ่นใหม่เนี่ยไปสอนผู้สูงอายุ
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันผู้สูงอายุก็เหมือนกับ ได้มีโอกาสในการที่จะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่มันเกิดอะไรขึ้นก้าวรู้ไหม
การแลกเปลี่ยนกัน
เราค้นพบไอ้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในวัตถุประสงค์โครงการเลย แต่วันหนึ่งเนี่ยเรามีคนเดินมาบอกเราว่าเอ้ยเนี่ย ผู้จัดการครับผมอยู่บ้านเนี่ยผมก็ไม่ได้บางเรื่องเนี่ยผมคุยกับ ไม่คุยกับพ่อแม่เลยนะผมคุยกับพ่อแม่น้อยมากเลย
ครับ
นะไอ้คนสูงอายุก็มาบอกเราเหมือนกัน ว่ารู้ไหมว่าเขาก็สอนลูกเขาไม่ได้นะ
อืม
เขาสอนลูกเขาไม่ได้หรือว่าเขาเลือกที่จะพูดเรื่องบางเรื่องเท่านั้นกับลูกเขานะ
ครับ
การที่เอาคนที่ไม่ได้เป็นญาติกันไม่ได้เป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
เขาก็มันไม่มี กำแพงกั้น
กำแพง
เขาก็เลยป้าหรือพี่นะหรือคุณอาทำแบบนี้นะสอนแบบนี้เริ่มจากทำกิจกรรมของโครงการ
ครับ
แต่พอกิจกรรมจบเนี่ยเขาได้เพื่อนแล้ว next normal คืออะไร next normal ก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะสื่อสารกับคนรุ่นใหม่เนี่ยอย่างไรในขณะเดียวกันผู้สูงอายุก็ต้องมาเรียนรู้ว่าแล้วจะอยู่กับคนรุ่นใหม่อย่างไร
ครับ แล้ว next normal ในรูปแบบของกองทุนสื่อเรามีการสื่อสารออกไปยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่ปูไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่าข้อมูลเหมือนน้ำท่วม
เออ
ไหลบ่ามาหาเราตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือให้เชื่อว่าสื่อมีผลกระทบกับเราไม่ทางตรงก็ทางอ้อมต้องมีสติ
ครับ
ตั้งสติก่อนเลยอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรง่ายๆคนเราเนี่ยพอมีอะไรมากระทบปุ๊บเนี่ยมัน
ครับ อืม ครับ
judgment ปึ้งเลยก้าวรู้ไหมเพราะอะไรอะไรที่มันถูกจริตเนี่ย
เออ
อันนี้เราชอบเนี่ยเราเคยชอบเนี่ยเราเชื่อไปเลยอันนี้เราไม่ชอบเราก็
เออ
react กลับไปเลย
ครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยเราใช้จริตเดิมเนี่ยไม่ได้เลย
อืม
ในโลกยุคใหม่โอกาสที่เราจะพลาดเนี่ยสูงมากเราต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะคิดจะทำจะพูดจะโพสต์จะเม้นจะแชร์
ครับ ครับ
ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลา
อา
ให้รู้ว่าพื้นที่ของสื่อออนไลน์เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ต้นทุนต่ำ
อืม
ทุกคนมีโอกาส
ครับ
ทุกคนใช้ได้ ทำไมไม่ใช้ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์กับตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติ
อา
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นสื่อเราจะทำสื่อคอนเทนต์ไปออกทีวีสักช่องเนี่ยโอ้มันยากเย็นแสนเข็ญมันยากมากนะแต่วันนี้ถ้าคอนเทนต์เราดีจริงเนี่ยเดี๋ยวคนหยิบเดี๋ยวช่องนั้นหยิบหยิบหยิบแล้วก็หยิบตามกัน
ใช่ครับ ใช่ เขาจะวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ถูกต้อง นี่ไงคือสิ่งที่เป็น next normal
ครับ
อำนาจในการสื่อสารมันอยู่ในมือทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกว่าจะเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำสิ่งแย่ๆซึ่งผมคิดว่าไม่มีใครอยากทำแล้วก็พลังอำนาจนี้มันเป็นโอกาสในการที่เราจะร่วมกันทำสิ่งดีๆอันนี้คือจากใจกองทุนเลยพูดแบบเปิดใจเลย
อืม ใช่แล้ว อืม ครับ อา ครับ ทุกวันนี้ในยุคของ next normal สื่ออาจจะเปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนก็ได้ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเราพยายามที่จะสร้างสื่อดีแล้วก็ลดสื่อร้ายให้มันหายไปจากสังคมนะครับ รูปแบบแล้วก็เนื้อหาในการที่เราจะประชาสัมพันธ์เรื่อง next normal ของกองทุนสื่อมีแบบใดบ้างครับ
ทุกอย่างรอบตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูดีๆนะเราจะเห็นว่ามันแปรเปลี่ยนนะครับอยู่ตลอดเวลา
อืม
เราแบบเผลอไม่ได้แม้สักวินาทีเดียว่
ใช
ในเรื่องของสิ่งที่กองทุนพยายามทำก็คือผลิตสื่อ
อา
นะประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆจะเป็นหนังสั้นเป็นคลิปวิดีโอ
โอ้ ครับ
นะครับเป็นอินโฟกราฟิก motion graphic หรือจะเป็นพวก บทความอะไรพวกนี้เราก็พยายามสื่อสารเรื่องเหล่านี้ออกไป
ครับ
ว่าโลกเปลี่ยนนะทุกคนต้องปรับ
ผมเชื่อว่าทุกๆคนครับลองดูนะครับลองทำความเข้าใจเพราะว่ากองทุนสื่อเองก็มีการทำสื่อประชาสัมพันธ์ออกมามากมายหลายๆคนจะได้เข้าใจว่า next normal คืออะไรแล้วเราทุกคนจะได้ก้าวไปด้วยกันไม่มีใครตกขบวนครับ
ครับ
พี่เล็กครับในวันนี้ทุกคนอยากจะเป็น next normal กันหมดแล้วถ้าจะให้ฝากถึงข้อคิดง่ายๆให้ทุกคนสามารถปรับตัวได้เราจะต้องปรับตัวยังไงให้ง่ายที่สุดครับ
รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
อา
มีสติก่อนหยิบเครื่องมือสื่อสารหยิบสมาร์ทโฟนเนี่ยเตรียมตัวใจเตรียมใจก่อน
ครับ อา
นะครับเตรียมใจให้พร้อมคือสติมา
ครับ
แล้วปัญญาเกิดแต่ที่สำคัญก็คือว่า
อืม
ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะจิตเราแน่น
ครับ
ฐานเราแน่นเนี่ยสื่อแย่ๆทำอะไรเราไม่ได้
อา
อันนี้ ผมยืนยันแล้วสื่อแย่ทำอะไรไม่ได้อันที่สองก็คือว่าวันนี้ทุกคนมีโอกาส
ครับ
ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆเถอะอยากจะรณรงค์ประเด็นทางสังคมนะทำให้คนเคารพกฎจราจรจอดรถให้คนเข้าทางม้าลายเนี่ยเราไม่จำเป็นให้ภาครัฐไปทำเราร่วมกันทำเองได้นะครับเรื่องแบบนี้เราสื่อสารกันในสื่อสังคมออนไลน์ได้เพราะฉะนั้นในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อ
อืม ครับ อา
นะครับก็อันนี้แหละคือโอกาสที่จะทุกคนมีโอกาสในการสร้างสรรค์ สิ่งดีๆครับ
ครับผมนี่ก็คือ next normal นะครับผมเชื่อว่าเข้าใจเข้าถึงมากๆถ้าเกิดว่าเราเคยได้ยินว่าตั้งสติก่อนสตาร์ทใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นว่าตั้งสติก่อนที่จะเปิดรับสื่อช่วยกันที่จะลดสื่อร้ายแล้วก็ขยายสื่อดีให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกคนจะได้ก้าวไปสู่ next normal ด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เล็กมากๆนะครับพี่ขอบคุณคร
ครับยินดีครับยินัดีครับดีครับสวัสดีครับ
บ และอีกหนึ่งสื่อสร้างสรรค์ที่ก้าวอยากแนะนำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นแอนิเมชันที่น่ารักสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายมากครับ พาทุกคนไปเตรียมพร้อมในการตั้งรับและก็ปรับตัวเพื่อก้าวเข้าสู่ชีวิตถัดไปหรือ next normal กันครับ เรื่องราวเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัวละครหลักด้วยกัน ก็คือน้อง Next และก็ดร. Bird ครับ จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในยุค next normal ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
รีเซ็ตความคิดด้วยชีวิต Next Normal ตอนเทคโนโลยีกับชีวิต Next Normal
ต้องยอมรับนะครับว่าแม้จะอยู่ในไร่ในนาในแปลงปลูก แต่ก็ต้องใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีในการสร้างคุณค่าเพิ่ม
สมัยนี้ทุกอย่างมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องไปหมดเลยนะครับ ขนาดการเกษตรยังก้าวหน้าไปได้ขนาดนี้เลยนะครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้ทุกอาชีพล้วนต้องพึ่งพาเทคโนโลยีแทบทั้งนั้น อย่างเกษตรกรเองจากการที่ผลผลิตค้างสต็อกเพราะโควิด ตอนนี้ก็ได้มีการพัฒนาขายสินค้าในออนไลน์ทำให้สินค้าสามารถระบายออกได้ แถมถึงมือผู้บริโภคโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ด้านการผลิตก็มีการนำโดรนเข้ามาใช้ในการพ่นยาหรือการตรวจดูพื้นที่ตรวจสอบดิน ซึ่งทำได้ทั่วถึง แล้วยังสะดวกสบายมากขึ้นกับการควบคุมน้ำและคำนวณผลผลิตผ่านมือถือ
อุ๊ย อาหารมาส่งแล้ว ข้าวหมูแดงร้านนี้เจ้าเก่า ขายมานานกว่า 30 ปีเลยนะครับ พอโควิดก็ไม่กล้าออกไปซื้อ เพราะอยู่ไกล ดีที่เจ้าของร้านเปิดขายผ่านแอป สะดวก แถมยังไม่ต้องออกไปเสี่ยง ทั้งมลพิษ อากาศร้อน และเชื้อโรคอีกด้วยนะครับ
ตอนนี้ร้านค้าต่างๆก็ต้องปรับตัวกันหมด เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองและผู้บริโภค ร้านเล็กๆบางร้านได้กระแสโซเชียลก็ทำให้กลายเป็นร้านขายดีชั่วพริบตา
ใช่ครับ เมื่อก่อนซื้อแต่ละทีไม่รู้ว่าจะเลือกยังไง เดี๋ยวนี้มีช้อปปิ้งออนไลน์ ก่อนซื้อก็อ่านรีวิวร้านกับสินค้าได้ แถมยังมีโปรโมชั่นที่ทางร้านค้าจัดให้อีก ไม่ต้องต่อรองราคาสินค้าเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ
แล้วนี่น้องเน็กกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ การบ้านออนไลน์ที่คุณครูสั่งมาครับ
การเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้พี่เบิร์ดว่าก็ดีนะ ผู้สอนและเพื่อนร่วมชั้นทุกคนก็สามารถติดต่อสื่อสาร ปรึกษา แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบเดียวกับการเรียนในชั้นเรียนทั่วไป ทุกที่ทุกเวลาด้วย
ใช่แล้วครับพี่ดรเบิร์ตการเรียนออนไลน์ในแต่ละคอร์สของสถาบันต่างๆนั้น เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น จึงทำให้เกิดเป็นเครือข่ายความรู้ โยงใยออกไปไกล ทำให้ช่วยลดช่องว่างระหว่างการเรียนรู้ในเมืองกับท้องถิ่นได้อีกด้วย คราวนี้ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน ก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันทั้งหมดแล้วนะครับ อ้าว สวัสดีครับคุณยาย เป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหมครับ
เห็นไหมล่ะครับ เทคโนโลยีเนี่ยทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นจริงๆครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว ตั้งแต่ตื่นไปจนถึงเข้านอนเลยครับ และยิ่งถ้าเกิดเราเรียนรู้และก็ปรับใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดในยุค next normal แบบนี้ มันอาจจะสร้างทั้งโอกาสสร้างทั้งรายได้ และก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปได้ ยิ่งเราเปลี่ยนก่อน ปรับก่อน เราก็มีโอกาสเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ คุณผู้ชมสามารถกลับไปติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel True4U นะครับ วันนี้ก้าวและก้าวเปลี่ยนโลกหมดเวลาแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
ช่วง Weekly Update โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ประสบผลสำเร็จและได้รับเสียงชื่นชมกันไปอย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับงานมหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุข ที่ทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 7-8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ซึ่งแม้งานจะจบลงไปแล้ว แต่นี่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญในการต่อยอดผลงานให้เกิดเป็นองค์ความรู้ที่สามารถอยู่ต่อและใช้ประโยชน์ได้อย่างไม่มีวันหมดอายุด้วยการปรับเปลี่ยนและสร้างสรรค์นวัตกรรมสื่อให้สอดรับกับวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปของผู้ชมในการเปิดรับสื่อ เพื่อให้คนไทยและชาวโลกที่มีความเลื่อมใสและสนใจในพุทธศาสนา ได้มีโอกาสในการเข้าถึงสื่อพระพุทธศาสนาที่เป็น Big Data คลังข้อมูลทางธรรมแบบครบครันในทุกมิติ ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนในช่วงเวลาใดก็ตาม ผ่านระบบ Virtual Exhibition ไม่ว่าจะเป็นดูธรรม Drama Watch ทั้งภาพยนตร์ละครสั้น ซีรีส์ หรือแม้กระทั่งการ์ตูนแอนิเมชัน ฟังธรรม Drama Listening กับหลักธรรมนำใจและนำทางในชีวิตที่ฟังเมื่อไหร่ก็คลิกเมื่อนั้น อ่านธรรม Drama Reading อีบุ๊กออนไลน์ ห้องสมุดธรรมขนาดใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยหนังสืออันหลากหลาย และสนทนาธรรม Drama Talk กับพระอริยสงฆ์พระเถรานุเถระ พระผู้ใหญ่ และคำสอนเตือนใจเตือนสติที่ถูกรวบรวมไว้ต่างเวลาต่างวาระ อย่าลืมนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดสนใจเรื่องราวดีๆจากพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นแง่มุมใด ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิก www มหกรรมพุทธธรรมนำสื่อสร้างสันติสุข .com
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม